พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
คนที่แร้นแค้น คนที่แน่นในอกพกอยู่ในใจ ก็เพราะไม่มีบุญวาสนาไม่สนใจในธรรมะ ไม่สนใจจะปฏิบัติธรรมแต่ประการใด มันก็ไร้ค่าขาดผลไม่มีบุญกุศลในตัวตนแต่ประการใด ออกมาอย่างนี้ชัด จะเป็นชั้นผู้น้อยหรือผู้ใหญ่ จะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่กลางคนหรือจะแค่ไหนก็ตามมีเช้าสายบ่ายเย็นด้วยกันทั้งนั้น จะอยู่ตอนเช้าเดี๋ยวเช้ามันจะอยู่ไม่ได้มันต้องไปสาย ก็ต่อไปบ่ายอายุก็มาก บ่ายแล้วก็เย็นเย็นแล้วก็ตะวันก็ตกไป ชีวิตก็ต้องดับด้วยกันทุกคนไม่มีใครอยู่หัวค่ำฟ้าแน่นอน แต่ก่อนจะเป็นเช่นนี้เนี่ยสร้างความดีไว้ไม่ได้หรือ จากโลกไปทั้งทีเอาความดีให้โลกมนุษย์ไว้ ไหนจะจากโลกไปทั้งทีเอาดีติดวิญญาณไปบ้าง ในสัมปรายภพ ปรารภเหตุผลดังที่กล่าวมาแล้วทุกประการ
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง